เจอกันอีกแล้วครับกับลองหรือยัง อี พี ที่ สิบสี่ วันนี้ครับผมมีเลรสชาติใหม่มาให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักกันกับเล x KFC รสไก่สูตรผู้พันมาดูกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง เพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ครับลองหรือยังครับ ผมได้ ขนมมันฝรั่งทอดเลนะครับ รสใหม่ล่าสุดที่จับมือกับ KFC ครับทำรสไก่ทอดสูตรผู้พันมาให้เพื่อนๆได้ทำการลองกันครับ วันนี้ครับ เรียกได้ว่า ใหม่เลยนะ เพราะเพิ่งจะเอามาขายไม่นานมานี้เอง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า มันจะรสชาติเหมือนกับที่เรากินที่ KFC หรือเปล่า มาดูกันเลย ก่อนอื่นไปดูที่แพ็กเกจของห่อกันก่อนนะครับ แพ็กเกจห่อครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์สีของ KFC นะครับ ขาวแดงกับโลโก้ผู้พันแซนเดอร์ตรงนี้นะครับผมที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะ กับเล รอบนี้จะเป็นเลแผ่นหยักนะครับ ที่เป็นเลล็อก มาดูแพ็กเกจกันก่อน ถุงนี้เป็นถุงละสามสิบบาทนะครับ ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับอ้อจะบอกว่าทางเซเว่นและ KFC ไม่ได้ จ่ายค่าสปอนเซอร์นะครับผมไม่เป็นสปอนเซอร์ครับ อยากลองเองตามคอนเซปต์รายการล้วนๆครับ ซื้อมาลองให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักกันนะ โอเค เดี๋ยวจะมาแกะกันตรงนี้นะครับ สดๆเลย ดูดิ เลจะเป็นลมไหมครับ เอาง่ายๆอย่างนี้เลยดีกว่า ด้านข้างอย่างนี้เลย เลจะเป็นลมไหมครับ <laughs> อย่างที่เขาเคยแซวกันนะครับ อ่า แกะเลย โอ้ ไม่ลมนะ เยอะอยู่ เยอะเลยแหละ เนี่ย นี่คือขนาดไซส์สามสิบบาทนะครับ ก็เยอะน่าดูเหมือนกัน เป็นเลล็อกแผ่นหยัก แกะออกมาแล้วนะครับผม อ่ะ มาดูกันครับด้านใน พยายามจะเปิดให้เห็นนะ แต่ก็กลัวหกอยู่ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวแผ่นกัน ตัวแผ่นของมันฝรั่งเลครับ ตัวล็อกมันจะเป็นแผ่นหยักนะครับ อ่ะ มาดูที่กลิ่นก่อนครับ อืม กลิ่นไก่ทอด ไก่ทอดเลยอ่ะ มันคือเหมือนกับเรากินไอ้พวก อะไรดีอะ นักเก็ตอ่ะ กินแบบนั้นเลย อ่ะ เดี๋ยวลองกินดู อืม มันเหมือนเอาผงรสรสไก่มาโรยนะครับ ทำให้รู้สึกว่า มันก็ ก็โอเคนะ แต่ อืม เหมือนเรากินผงมารุโจ้ถั่วมารุโจ้รสไก่อะครับ แบบเดียวกันเลย อืม อืม ถามว่าโอเคไหมโอเคนะ รสชาติอร่อยเลย แล้วส่วนตัวชอบเลที่เป็นแผ่นหยักอยู่แล้วด้วย มันกรอบดี อืม อืม เอาจริงๆนะ ถ้ามีซอสมะเขือเทศแถมมาให้ด้วยเนี่ย จะเด็ดมากเลย เรียกได้ว่าครบเครื่องเลย กิน KFC ต้องมีซอสมะเขือเทศ ถ้าเลเขา มีไอเดียดีๆนะ ผมแนะนำให้ใส่ซอสมะเขือเทศมานิดนึง ซองสองซองก็ได้ ผมว่า มันจะลงตัวมากเลย ไม่ก็เพื่อนๆลองเอาซอสมะเขือเทศมาจิ้มดูครับ ผมว่า ใช้ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ย มันก็ไม่เชิงเหมือนกับตอนที่เราไปกินไก่ทอด KFC นะ แต่มันได้ความเป็นผงของไก่อะกลิ่นไก่อะ โอเคอยู่ นะครับผม อืมใช้ได้ใช้ได้ งั้นก็ลองไปกินดูครับ ทางเซเว่นเขาขายอยู่ที่สามสิบบาทนะ ยังไงก็ลองดูครับ
ยังไงก็ลองไปหาซื้อกินกันดูนะครับ วันนี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่ในลองหรือยัง อี พี หน้า มาดูกันว่าผมจะเอาอะไรมาให้เพื่อนๆได้ลองกันบ้างสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณครับอ้ออย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ